ต้อนรับนะครับ ทีมงานของแม่วงหญิงและก็ ศิลปินพิมพาพรศิรินะครับตอนนี้ก็ต้อนรับกันด้วยการผูกผ้าขาวม้าตามประเพณีอันดีงามนะครับที่เราปฏิบัติมาณช่วงนี้กับผมขอเชิญท่านอาจารย์สัญญาบุญมีวีระวงศ์ครับเป็นนักปราชญ์นักพูดท่านหนึ่งครับเชิญครับ เอาเสียงปรบมือให้พิธีกรอีกสักท่านหนึ่งครับ
ยังไม่ได้ถามไปแล้วว่า
นะครับ
ก็ถ่ายเขานะ ถ่าย
ที่ มาร่วม ใน นะครับ วันนี้ เป็นวันที่ ที่เราจะให้นัยยะ ว่าพระพุทธศาสนาดีในวันนี้นะครับนั่นก็คือหลักการที่เรา ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็คือ รักษาศีลครบสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับดังนั้นพระภิกษุที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ด้วยศีลอันบริสุทธิ์แล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมในงานแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเรากราบไหว้ พระคุณเจ้าแล้วนะครับเขาเรียกว่ากราบไหว้ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์นะครับด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์นะครับ บุญกุศลนั้นก็จะเกิดแก่พวกเราทุกๆท่านที่มาร่วมในงานนะครับวันนี้เมื่อผมเข้ามาแล้วผมเห็นอะไรเริ่มเริ่มเริ่มแรกที่เข้ามานะครับก็คือส่วนหนึ่งที่เรา มองได้ ด้วยความ เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับก็คือ วัดนี้ถือว่าเป็นวัด เป็นวัดเก่าแก่นะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะการที่มีมีมีคลองน้ำข้างๆนะครับถือว่าเป็นวัดที่ มีมีองค์มีมีองค์พญานาคที่จะ คอยส่งเสริมส่งเสริมบุญขึ้นมาบนบนบริเวณวัดนะครับดังนั้นดังนั้นวันนี้เนี่ยพวกเราจะมีอาจจะเห็นปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้นมานะครับ อีกอย่างหนึ่งครับวันนี้อยากจะให้พวกเรานะครับได้ ได้ ให้ความรู้ด้วยนะครับวันนี้ คำคำแรกที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับก็คือ คำบูชาของท้าวเวสสุวรรณนะครับทำไมนะครับทำไมต้องมีท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณมีความสำคัญยังไงนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยถือว่าเป็นพุทธรูปที่ มีความสำคัญอย่างยิ่งเรามองเข้าไปแล้วมีองค์มีองค์พระพักตร์ที่สวยงามนะครับมีองค์พระพักตร์ที่สวยงามแล้วก็ ปลาปลาปางนี่นะครับปางที่เราเห็นก็คือหลายท่านรู้ไหมรู้ปางอะไรครับ เข้าวัดแล้วเราต้องรู้ว่าเราไหว้พระเนี่ยปางอะไรที่เราเห็นคือปางประทานพรนะครับดังนั้นในช่วงปีใหม่เนี่ยสิ่งที่เราจะ รับก็คือพร พรอันประเสริฐ เราระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับองค์นี้ที่เรายืนอยู่นะครับก็คือ ปางประทานพรนะครับ พวกเรามาแล้วนะครับอธิษฐานจิต ระลึกนึกถึง บุญกุศลที่เราได้ทำไว้นะครับ เพื่อให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยประทานพรให้เรานะครับนะครับองค์ประทานพรที่มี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 ความสวยงามมากนะครับมีความสวยงามมาก ทราบว่ามีเจ้าภาพหลายท่านนะครับทราบว่ามีเจ้าภาพหลายท่านที่มาร่วมบริจาคจตุปัจจัยนะครับผมยังไม่มีรายชื่อนะครับแต่ว่าแต่ว่าคร่าวๆแล้วเนี่ยองค์ประทานพรเนี่ย ถือว่าเป็นพุทธรูปที่ คนที่หนึ่งก็คือคนที่มีความทุกข์นะครับคนนี้คนที่มีความทุกข์สามารถที่จะมาขอพรท่านได้คนที่จะอยากประสบความสำเร็จในชีวิตโดยเฉพาะวันนี้หลายท่านแล้วมาพูดนะครับก็คือการที่เราอาจจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอโชคขอลาภขอบารมีต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้เรามาเรามาขอพรจาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือปรางประทานพรนะครับถ้าใกล้เวลาแล้วท่าน ท่านท่านประวานนะครับ บอกเลยนะครับ และอีกองค์หนึ่งที่เรา เข้ามาแล้วจะเห็นก็คือนะครับท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ครับ อ่ะนะครับใกล้ๆจะเริ่มพิธีแล้วครับขอมอบเดี๋ยวมีโอกาสจะมาพูดอีกครับขอขอบคุณท่านโคบาลเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้โอกาส